สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องทำนายฝันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เป็นของคนที่นอนหลับแล้วฝันเห็นเกวียนนะครับ มารอชมกันว่าจะมีความหมายว่ายังไง ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ไปชมกันเลยครับ สำหรับใครที่นอนหลับแล้วฝันเห็นเกวียนเทียมด้วยม้า วัว ควาย หรือได้นั่งขี่ไปในเกวียน มีการทำนายว่า ผู้ฝันมีโอกาสมากๆที่จะได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่ หรือมีโอกาสได้รับการอุปถัมภ์จากเจ้านาย มาดูเรื่องตัวเลขกันบ้างนะครับ เลขเด่นคือเลข 4 เลขรองคือเลข 7 ส่วนเลขนำโชคคือ 14 40 44 147 447 717 สำหรับการทำนายทายทักเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง สำหรับใครที่เป็นนักเสี่ยงโชค ควรเล่นแต่พอประมาณ ไม่ให้เดือดร้อนครอบครัวและเงินในกระเป๋านะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ